คุณหมอไหมคะตะกี้เห็นมีคำถามด้วย ถามไปแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยพูดถึงเรื่องสมองแล้ว หลายคนเคยได้ยินโฆษณาว่าอันนี้คืออาหารสมอง อันนี้บำรุงสมองมันจริงหรือเปล่าคะอาจารย์ว่าสมองเนี่ยต้องต้องการอาหารเหมือนกัน
อ๋อมันจำเป็นเลยสมองนี่จริงๆเนี่ยที่ที่ผมบอกว่าเราจะคงจะต้องพูดถึงเรื่องการบำรุงสมองก่อนนะครับ การบำรุงสมองที่พี่อยากจะแนะนำเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าอันดับแรกเลยวิธีง่ายๆเลยจิบน้ำบ่อยๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ดื่มดื่มทีละน้อยๆบ่อยๆนะครับ เพราะว่าสมองเนี่ยเราชอบน้ำนะครับ แต่ว่าไม่ได้ดื่มเยอะๆจนสมองบวมน้ำเราใช้ดื่มมันจิบๆบ่อยๆนะครับ
ค่ะ
แบบหนึ่งนะน้ำดีละอาหารเราก็ต้องทานทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่แบบสมบูรณ์นะครับ มีทั้งเน้นเลยก็คือเรื่องโปรตีนนะครับแคลเซียมวิตามินบีเนี่ยมันจะช่วยส่งเสริมในเรื่องของสมองมากเลยนะครับ
วิตามิน B นี่ทุก B เลยหรือเปล่าคะ
อ๋อถ้ารวมได้ก็ดีครับ ดีเพราะว่า
บี หนึ่ง บี สอง บี หก บี สิบสองแบบ Active B ไปเลย
โอ้รวมหมด Active B นี่จะ work เลยเพราะว่าคือทั้งหมดเลยสมองก็ชอบทางด้านนี้อยู่แล้วเพราะว่าในสมองเรามันมีสารเคมีบางตัวที่ต้องการการบำรุงสมองนี้อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ อุ้ยในไมโลก็มี Active B หนูต้องดื่มเยอะๆละสมองจะได้ดี
อ๋อ <laughs> คือในแคมป์ผมนี่เวลาเด็กเขาทานกันเนี่ยผมก็สั่งเป็นไมโลให้น้องๆเขาทานเป็นอาหารว่างกันนะครับอืมอย่างนี้แล้ว
ค่ะ อ๋อคือในแคมป์คือเด็กๆจะได้ทานไมโลเป็นอาหารว่าง
เป็นปกติแล้วอันนี้เรื่องจริงเลย
ในการบำรุงสมองนั่นเอง
ใช่ครับก็คือตอนทานของว่างอย่างเบรกตอนสิบโมงครึ่งเนี่ยผมก็ให้น้องเขาทานไมโลกันแล้วครับผมกินกินด้วยกันแล้วก็เสร็จแล้วก็มาเริ่มเรียนรู้เรื่องสมองกันต่อด้วย
ค่ะ ค่ะ อ๋อเป็นเคล็ดลับนี่เองนะคะ
ครับ อืมครับอันนี้ก็มีเรื่องน้ำเรื่องอาหารและอากาศอีกเหมือนกันก็เราเราก็ต้องหายใจเวลาปกติเราจะหายใจกันสั้นๆใช่ไหมครับบางเวลาเราควรจะหายใจเข้าช้าๆออกช้าๆนะครับเพราะว่าสมองเราเนี่ยชอบออกซิเจนนะครับเราจะได้เหมือนกับเป็นการทำให้ใจของเรานิ่งด้วยนะครับหายใจลึกๆนะครับบางบางทีจะมีเวลาก็หายใจลึกๆกันได้นะครับน้ำอาหารอากาศละเราก็ต้องฝึกสมองด้วยก็คือว่ามีการอยากจะให้ฝึกทำกันบ้างนะครับสมองเรามีสองซี่ซ้ายขวาใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ลองทำด้วยเล่นๆกันก็ได้นะครับผม
อ่ะลองทำดูนะคะ
อ่า อย่างเช่นเราใช้วิธี
ลองทำดูนะคะ
อ่าพี่พี่ว่าน้องณดลทำได้แน่เลยเด็กที่เล่นเปียโนหรือกีตาร์จะเล่นได้ง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมขอวางไมค์
ค่ะ
เราใช้วิธีนี้ครับถูมือข้างหนึ่ง
ถูมือข้างหนึ่ง
อ่าหนูต้องทำได้เลยครับข้างหนึ่งนะครับอีกข้างหนึ่งถู
ค่ะ
ลองทำมาดูครับ
อ๋อหนูเคยเล่นอาจารย์
คุณทำได้ไหมครับอ่าเห็นไหมน้องโดนทำได้เลยนะคุณแม่ ไวมากทีนี้ อ่าโอเคนี่เก่งนะครับทีนี้กลับข้างเลยครับสลับกันบ้างสลับกันบ้างอ่าเริ่มเริ่มอันนี้คือต้องแยกประสาทนิดนึง อ่าเราฝึกดูนะครับสลับทำพอทำนี้เสร็จอาจจะมีการอันนึงไปข้างหน้าอีกอันนึงไปข้างหลัง
ค่ะ อ๋อข้างหนึ่งหน้าข้างหนึ่งหลัง
ทีนี้บนเวทีอาจจะไม่ไม่ไม่สถานที่มันเล็กไปก็อาจจะไม่ได้ทำก็คือสรุปก็คือหัดใช้
ค่ะ
สิ่งสิ่งที่เราไม่ถนัดบ้างอย่างเช่นบางคนถนัดมือขวาอาจจะลองใช้มือซ้ายเขียนอะไรบ้างก็ได้เป็นการสลับสลับสมองกันบ้างครับ
ค่ะ คือหมายความว่ามือขวามือซ้ายเนี่ยเป็นการแยกของสมองทั้งซีกซ้ายซีกขวาเหรอคะอาจารย์
อ่าใช่มันเหมือนกับว่าการฝึกฝึกทำอะไรที่ไม่ชำไม่ชำนาญบ้างนะครับ
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งก็คือการฝึกสมองเสร็จแล้วเนี่ยพอฝึกสมองแยกมาสมองแล้วเนี่ยก็ฝึกคิดคิดเยอะๆคิดจินตนาการ
คิดเยอะมันจะปวดหัวไหมคะอาจารย์
อ๋อเราคิดเราคิดในเชิงบวกสร้างสรรค์ไม่ใช่ไปเครียดนะถ้าเครียดนี่ไม่ดีนะครับคิดหัดฝึกคิดอาจจะทำโจทย์อะไรอ่ะเขาวงกตบ้างก็ได้ทำโจทย์อะไรอ่ะซูโดกุอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับเป็นการเป็นการเขาเรียกว่าลับคมสมองนะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ๋อช่วยได้ใช่ไหมคะ
อืมใช่ทีนี้พอเราฝึกฝึกสมองเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องทำให้สมองเราเบิกบานนะครับโดยมองโลกในแง่ดีอยู่ดีๆก็หัวเราะขึ้นมาได้มาก็ได้เพราะหัวเราะเนี่ยหัวเราะเนี่ยเป็นการทำให้หลอดเลือดเนี่ยยืดหยุ่นขึ้นนะครับทำให้
ค่ะ
ลดทำให้เกิดสารเอนโดรฟินซึ่งลดความเครียดลงได้ด้วยนะครับ
ค่ะ
นะครับพอสมองเรามีความเบิกบานแล้วเนี่ยเราก็จะทำให้สมองมีการนั่งสมาธิกันบ้างอาจจะ หลับตาลงแล้วก็หายใจเข้าหายใจออกใจนิ่งๆไม่ต้องคิดอะไรละตะกี้ที่คุณนุ๊กถามบอกว่าเราคิดมากๆเราเครียดอยู่ใช่ไหมครับถ้าเราคิดมากเราเครียดเราใช้วิธีการนั่งสมาธิก็คือทำใจให้นิ่งไม่ต้องคิดอะไรเลยอยู่กับนิ่งๆเลยนะครับ
ค่ะอาจารย์
อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งสุดท้ายเนี่ยพอใจเป็นสมาธิแล้วเราร่างกายเราก็ต้องการนอนหลับพักผ่อนด้วย
ค่ะ ค่ะ
พักผ่อนนอนหลับกันให้เพียงพอนะครับแปดชั่วโมงอย่างเงี้ยมันจะช่วงช่วงที่เรานอนหลับเนี่ยจะมีช่วงนอนหลับลึกเนี่ยสมองจะทำการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะครับผมอันนี้ก็คือรวมกันหมดก็คือน้ำอาหารอากาศแล้วก็ฝึกความคิดนะครับทำใจให้เบิกบานสมาธิแล้วก็นอนหลับนะครับก็จะรวมกัน
โอ้โหอันนี้เป็นเคล็ดลับนั่นเองนะคะคุณแม่ถามเพิ่มเติมได้นะคะโอกาสทองนะคะตอนนี้ น้องมีคำถามไหมครับ
ผมนี่นะครับนอนหลับช้า
คุณแม่อยากจะถามว่ากรณีที่บอกว่าให้ฝึกหายใจเข้าเนี่ยค่ะ
ครับ
อันนี้ถ้าเราแบบเป็นคนที่หายใจสั้นจะทำยังไงให้หายใจได้ยาวๆ
คือถ้าถ้าเราสั้นเราก็พยายามหายใจให้มากขึ้นกว่าเดิมมันมันเป็นการฝึกเหมือนกันมันก็ออกกำลังกายฮะหายใจเข้าให้มากกว่าเดิมขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆในที่สุดเนี่ยมันจะหายใจได้มากขึ้นคือการหายใจเข้าเนี่ยมันอัดให้เต็มปอดนะครับให้อากาศเข้าเต็มปอดปุ๊บแล้วค่อยพอเต็มแล้วค่อย ผ่อนออกไปช้าๆอย่างเงี้ยครับ เรายาวเท่าไหร่ก็ได้ครับไม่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 จำเป็นต้องยาวขนาดหนึ่งนาทีอะไรขนาดนั้นไม่จำเป็นเอาเอาเท่าที่เราทำได้นะครับจะทำให้อากาศเต็มสมองได้มากที่สุดนะครับ
ค่ะ
แล้วแล้วเด็กที่มีความจำดีเลิศตอนเด็กๆเนี่ยเอ่อเขาจะจำได้อย่างนี้ไปจนถึงแก่เฒ่าเลยไหมคะหรือว่าถ้าถ้าขาดสารอาหารจะทำให้
คือถ้า คือมันต้องส่งเสริมกันคือในในนักระหว่างที่น้องคุณแม่ทำอยู่เนี่ยส่งเสริมในเรื่องอาหารเรื่องการดูแลเรื่องฝึกฝนเนี่ยมันจะเกิดจนกลายไปในที่สุดเนี่ยกลายเป็นประสบการณ์ของเขาละจะเป็นความจำที่ตอนหลังเนี่ยที่สังเกตเลยน้องณดลเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมองโน้ตละจำได้หมดแล้วว่าเขาเล่นจนจำได้หมดนะครับอันนี้ก็คือเขาเขาฝึกฝนจนกลายเป็นประสบการณ์ของเขาไปแล้วนะครับคุณแม่
ค่ะ
การฝึกซ้อมให้เยอะๆ
ครับแล้วสิ่งนี้ดีครับก็คือคือคือทำให้น้องเขาสมาธิดีด้วยในการในการเรียนรู้อะไรก็จะเข้าใจได้ง่าย นะครับ
ค่ะ
ทุกวันนี้คุณพ่อคุณแม่ทำถูกแล้วให้ฝึกซ้อม
คุณแม่ทำถูกครับเก่งมากเลยที่ผมดู
ให้ฝึกซ้อม
ค่ะน้องมีคำถามเมื่อกี้แอบเห็นจะถามอะไรอาจารย์นะคะ
จะได้จำได้
ณดลสงสัยอะไรหรือเปล่าท่านนี้
เมื่อกี้พี่เห็นจะถามจริงหรือเปล่าถามอะไรนะ
ไอ้นอนหลับช้า
นอนหลับเหรอครับ
ต้องนอนให้ครบแปดชั่วโมง
อ๋อเดี๋ยวอย่างนั้นเดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังเพิ่มแล้วกันคนเราเนี่ยมันจะมีนอนเหมือนกับเป็นสาม stage คือเหมือนกับว่าอันดับแรกเนี่ยเรานอนนอนตื้นนอนนอนตื้นก็คือนอนสักครึ่งชั่วโมงใครมาปลุกเราตอนนี้ก็จะสะดุ้งตื่นได้นะครับพอพอหลับพอผ่านไปครึ่งชั่วโมงเนี่ยมันจะเป็นหลับลึกหลับลึกนี่ไปอีกประมาณครึ่งชั่วโมงไอ้ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ดีมากก็คือว่า ใครมาปลุกก็ไม่ตื่นแล้วนะครับแต่ช่วงนี้สมองร่างกายมันจะมันจะซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเลยนะครับพอผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ยอีกครึ่ง ชั่วโมงมันจะเป็นเป็นช่วงภาวะฝัน
ค่ะ
ตอนเนี้ยที่น้องณดลฝันอะไรเนี่ยจะเป็นช่วงเนี่ยครึ่งชั่วโมงแล้วพอครบสามสามลูปเนี่ยมันก็จะไปวนใหม่เป็นแบบตื้นแบบนี้ไปเรื่อยๆเพราะนั้นเนี่ย ประมาณชั่วโมงครึ่งเนี่ยน้องณดลจะต้องนอนให้ได้อย่างเงี้ยประมาณเนี้ยประมาณสักห้าช่วงห้าหกช่วงนะครับอย่างอย่างคนที่เป็น สมมติเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยที่เห็นเราเขาหลับเนี่ยแล้วพอคนมาก็สะดุ้งตื่นอันนี้น่าสงสารเพราะว่านอนไม่ครบลูปพอนอนไม่ครบลูปร่างกายก็ไม่ได้พักผ่อนจริงๆเหมือนกับจะหลับแต่ก็ไม่ได้หลับอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นที่ที่น้องโดนถามว่าแปดชั่วโมงเนี่ยอย่างหนูเนี่ยเก้าชั่วโมงก็ได้แปดเก้าชั่วโมงได้เลยเด็กๆนี่นอนไปได้ได้เรื่อยๆเลยไม่เป็นไรแต่อย่างอายุมากๆอย่างเราอาจจะลดลงมาเพราะว่ามีงานมีการทำก็อาจจะเหลือสักหกชั่วโมงก็ได้นะครับ
ค่ะ ถ้าวันไหนไม่มีงานแล้วนอนทั้งวันอย่างนี้ดีไหมคะอาจารย์
เอ้า นอนทั้งวันก็ไม่ได้ประโยชน์ผมว่าสักแปดชั่วโมงกำลังดีแล้วครับอืมใช่
ค่ะกำลังดีนะคะ ด้านล่างมีคำถามไหมคะเกี่ยวกับเรื่องความจำสมองหนูเปิดโอกาสเลยนะคะตอนนี้มีไหมคะคุณแม่คุณยายมีไหม ยกมือได้นะคะคุณแม่หนูลงไปหาเองอ่ามาหนูลงไปหาเอง
เอาละครับเชิญเลยครับยินดีครับยินดีเลยครับ
อ่ะ ว่ายังไงคะคุณแม่คะสวัสดีค่ะ
อยู่ไม่นิ่ง
สมาธิสั้นอยู่ไม่นิ่งอาการสั้นเนี่ยคือสั้นแบบไหนแบบสามแบบที่เขาบอกตรงนี้ค่ะ
เหมือนกับว่า ไม่ค่อยจะละแบบเวลาเราคุยกันอะไรเงี้ยเขาจะพูดขึ้นมา
อ๋อพูดขึ้นมา
รอก่อนรอก่อนอย่าเพิ่งพูดให้แม่พูดเสร็จก่อน
อ๋อครับคุณแม่แล้วน้องเขาเป็นอย่างนี้ที่โรงเรียนด้วยหรือเปล่าครับ
ไม่เป็นค่ะ
อ๋อไม่เป็นไปว่าเขารู้อย่างนี้แปลว่าเขารู้ว่าเขาควรทำยังไงอันนี้แปลว่าเขารู้จักคุณแม่ดีว่าเถียงได้ <laughs> นะครับคือคือถ้าเด็กที่มีสมาธิสั้นเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องการเรียนแล้วนะครับคุณแม่คือว่าอย่างเช่นเขาทำบางทีเขาอาจจะเป็นเด็กฉลาดนะแต่เขาทำข้อสอบได้สิบข้อเขาก็เริ่มเบื่ออยู่ไม่นิ่งแล้ว พอเห็นเพื่อนๆออกจากห้องไปเดินหนีไปเลยนะครับเขาเขาคือเขาอยู่นานไม่ได้ทั้งทั้งที่ถ้าเขาทำสิบข้อเนี่ยเขาจะได้เต็มนะครับแต่มันมันมีข้อสอบมีหกสิบกว่าข้อเขาทำไม่ทันเพราะว่าเขาเขาอยู่ไม่ไหวอย่างนี้เรียกว่าสมาธิสั้น
เขาเรียนปานกลาง
ปานกลางนะถ้าดูแล้วอาจจะเป็นแค่ว่าน้องเขาซนเท่านั้นเองยังยังไม่ถึงกับเป็นปัญหาเพราะว่าถ้าสมาธิสั้นเนี่ยเป็นความบกพร่องอย่างหนึ่งแล้วครับคุณแม่ต้องต้องไปไปหาคุณหมอนะครับนะ
อาจารย์คะแล้ววิธีการฝึกเด็กอย่างนี้ล่ะ
โอ้โหนี่ต้องต้องต้องใช้เรื่องพฤติกรรมเลยต้องปรับพฤติกรรมเหมือนอย่างเรื่องเรื่องที่ว่าอ่าอย่างเช่นน้องเขาชอบเล่นเกมแล้วคุณแม่
ไม่ไม่ค่อยเล่นอ่ะ
เอาดีแล้วครับเพราะว่าถ้าเล่นเกมเนี่ยเราต้องกำหนดเวลาให้เขาไม่ไม่เล่นเกมเกินชั่วโมงหนึ่งเพราะว่ามันเกินไปมากๆเนี่ยสมาธิเขาจะเสื่อมลงไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ ในเรื่องของอย่างนี้คุณแม่ต้องต้องใช้วิธีปรับพฤติกรรมเขาคือบอกว่าถ้าคุณแม่พูดอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพูดตอนนี้มีการทำโทษอาจจะตักเตือนด้วยวาจาก่อนหักค่าขนมอะไรอย่างนี้ก็ได้
คุยกันจะแทรกอ่ะบางทีนะเขาอาเขาก็จะว่าเฮ้ยทำไมหนูชอบพูดเวลาพูใหญ่คุยกันแล้วซอบแซก
อืม อ๋อฮะต้องต้องปรับพฤติกรรมน้องเขาก่อนให้เขารู้ว่าถ้าทำแบบนี้มันมันจะไม่ดีนะอะไรเงี้ยคุณแม่ใช้วิธีการตักเตือนก่อนลองดูแต่ถ้าเขาเป็นกับคุณครูไม่เป็นนี่ก็ไม่ไม่ใช่แล้วครับคุณแม่ ฮะ <laughs> อ๋อ
ทำไมน้องไม่เป็น
ฮะแปลว่าเขาสนิทกับคุณแม่ไงเขาก็เลยเล่นได้ <laughs> ครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ
มีท่านอื่นอีกไหมคะคำถามถามได้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของความจำและเด็กๆเอาล่ะถ้าไม่มีอย่างนี้นะคะ อาจารย์ฝากนิดนึงละกันค่ะนะคะเรื่องราวเกี่ยวกับสมองความจำและเด็กๆแล้วก็ D Camp ค่ะ
อ๋อ Smart D Camp นะครับก็ จะจะให้ฝากเรื่องยังไงเอ่ย
ก็ D Camp เลยละกันค่ะอาจารย์วิธีการฝึกสมองแบบ
อ๋อ
D Camp
อ๋อครับของเราคอนเซ็ปต์ง่ายๆคือว่ารู้และเข้าใจศักยภาพของสมองก่อนพอเรารู้และเข้าใจเนี่ยเราก็ใช้สมองให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทำให้เราจำได้มากจำได้แม่นจำได้นานขึ้นคอนเซ็ปต์ง่ายๆเลยครับแนวความคิดง่ายๆเลยก็คือว่า brain smart heart smile ก็คือ brain smart ก็คือ ฉลาดนะครับสมองฉลาด heart smile ก็คือมีใจมีความสุขด้วยก็คือเด็กๆทุกคนเนี่ยสามารถเป็นคนที่เก่งได้แต่เก่งแล้วต้องมีความสุขด้วยครับนะครับอันนี้คอนเซ็ปต์นี้เอง
ค่ะนะคะวันนี้ ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์จิรศักดิ์นะคะขอบคุณคุณแม่และขอบคุณน้องณดลมากๆเลยนะคะ
อ๋อขอบคุณคุณนุกมากนะครับ
โอกาสนี้ค่ะนะคะทางเนสเล่ของเราก็มีอาหารบำรุงสมองค่ะมามอบให้คุณน้องและคุณแม่นะคะ อ่ะเรียนเชิญเลยค่ะขอกลับเรียนเชิญคุณกนกทิพย์อีกครั้งหนึ่งนะคะให้เกียรติมอบกระเช้าค่ะ แล้วก็มีของที่ระลึกให้กับอาจารย์ด้วยนะคะเป็นกระเช้าเพื่อสุขภาพค่ะ